เมื่อวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ที่ผ่านมานะครับ วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อสืบสานอริยประเพณีให้สืบทอดต่อไป โดยวัดพระธรรมกายได้มีการถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้สาธุชนทั่วโลกได้มีโอกาสร่วมกันประกอบพิธีกรรมงานบุญไปพร้อมเพรียงกัน ณ ศูนย์กลางพิธีคือหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงครับ โดยท่านประธานสงฆ์นะครับได้นำพาสาธุชนทุกท่านนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนะครับสาธุชนทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีกรกล่าวคำอาราธนาธรรมครับ ตามด้วยคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม คณะท่านเจ้าภาพนะครับได้ร่วมกันรับฟังการสวดพระพุทธมนต์ จากนั้นร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลนะครับณเบื้องหน้าอาสน์สงฆ์ทั้งด้านหน้าศูนย์กลางพิธีและฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านได้อุทิศบุญนะครับไปยังหมู่ญาติอันเป็นที่รักรับฟังการพิจารณาผ้าบังสุกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจึงได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทานเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แด่บุคคลอันเป็นที่รักที่ละจากโลกนี้ไปแล้วนั่นเองครับ จากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจึงได้ร่วมกันรับฟังการพิจารณา ภัตตาหารนะครับจากคณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้กราบคณะสงฆ์และเข้าสู่ช่วงเวลาของการกล่าวคำอธิษฐานจิตที่บริเวณวงฉันแต่ละวงนะครับแล้วก็พร้อมกันได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารถวายแด่หมู่สงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ
ครับซึ่งในขณะนี้คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดพิธีบุพเปตพลี
จากนั้นนะครับผู้มีบุญทุกท่านก็ยังได้มีโอกาสร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมด้วยใจปีติเบิกบานในบุญ
อุทิศบุญแด่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
รับฟังธรรมะสมโภชนียกถาจากท่านประธานสงฆ์ด้วย
และสืบทอดอริพระพุทธศาสนาครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่
รวมไปถึงก็ได้ร่วมกันรับพรพระเป็นภาษาบาลี
ในวันพระขึ้น สิบห้าค่ำเดือนเก้านะครับ
แล้วก็กรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญกุศลเป็นปฏิทานามัย
ถ่ายทอดสดพิธีกรรมงานบุญจากศูนย์กลางพิธีณหอฉันคุณยายอาจารย์
บุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญนั่นเอง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ซึ่งในวันพระนี้เองครับก็ถือได้ว่าเป็นอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธที่จะได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทาน
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมรับชมอยู่ในขณะนี้ลูกหลานคุณยายอาจารย์จากทั่วทุกสารทิศ
รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา แล้วก็อุทิศบุญไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ต่างเดินทางมาสั่งสมบุญให้กับตน
ในส่วนของวันพระนะคะ ก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะทำบุญที่วัดไหนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเราเองอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำบุญให้กับญาติที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งหมดทุกคนนะคะ ให้เขาได้รับผลบุญที่เราได้ส่งไปให้ เพราะว่ามองว่าในแต่ละวันการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ย เราก็ใช้บุญกันไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองว่ามันเป็นผลดีกับการที่เราต้องทำบุญ แล้วก็เติมบุญให้กับตัวเราเอง เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเคยเจอกับปัญหาชีวิตปัญหาในการทำงาน เราก็ใช้บุญเนี่ยแหละค่ะเข้ามาช่วย มันก็ทำให้จากที่มองว่ามันก็เป็นการทำบุญแค่เพิ่มให้กับตัวเอง กลับกลายเป็นว่ามันก็ทำให้เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ หรือปัญหาต่างๆในชีวิตได้อะค่ะ แล้วถ้าโดยปกติเนี่ย ถ้าจัดพิธีบุพเพตพีเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็พยายามที่จะ ลางานอย่างเงี้ยค่ะ มาทำบุญให้กับบรรพบุรุษอะค่ะ เพราะว่าท่านท่านเองก็ คงรอเราอยู่ในการที่เราจะทำบุญไปให้อะค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ น้องวัยรุ่นส่วนใหญ่ที่ส่วนใหญ่จะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำบุญ เพราะมองว่าการเข้าวัดทำบุญมันเป็นสำหรับผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุไปแล้ว ให้มองกลับกันว่า ในทุกเพศทุกวัยเนี่ยเราสามารถมาทำบุญมาร่วมบุญ แล้วก็มาเติมบุญให้กับตัวเราเอง ลองดูสักครั้งสองครั้ง แล้วจะรู้ว่ามันมีความแตกต่างกับการที่ไม่เข้าบุญยังไงนะคะ ลองมาดูมันต้องทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ และเราจะรู้เลยว่าผลที่ได้เนี่ยมันตอบแทนเราได้ดีมากๆทั้งชีวิตเลยค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ ก็ปกติทุกวันก็จะทำบุญใส่บาตรอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นวันพระใหญ่ก็จะมีพิธีปุพพเปตพี ก็อุทิศบุญส่วนกุศลให้หมู่ญาตินะคะ ก็วันนี้ก็ <laughs> พาพี่ชายมาแบบทำบุญ แล้วทุกคนก็มาแบบเหมือนตั้งใจมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หมู่ญาติที่ลาโลกไปแล้ว พอหลังจากที่ลาโลกไปแล้ว คือมีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่แบบจะช่วยเขาได้นะคะและในหมู่ญาติก็คือแบบเขารอบุญจากจากเราอะค่ะ ก็คือแบบถ้าเป็นไปได้แล้วคือทำทุกวันก็ดี แต่ว่าถ้าเป็นวันพระใหญ่อย่างมีแบบพิธีบุพเปตพีที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะมาอุทิศส่วนกุศลให้หมู่ญาติ จะได้ให้เขาแบบว่าคนที่มีทุกข์อยู่เขาก็พ้นจากทุกข์หรือเบาบางลงไป คนที่มีความสุขเขาก็จะได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วเขาก็จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา แล้วก็สั่งสมบุญเพื่อเป็นเสบียงให้กับตัวเรานะคะ ถ้าเราสั่งสมบุญไว้ตอนที่แบบเรายังมีกำลังมีแรงอยู่เนี่ยค่ะ เมื่อชีวิตแบบถึงคราวคับขันหรือแบบมีอะไรที่แบบ จะมาช่วยมันจะมีปาฏิหาริย์ที่แบบมาช่วยให้เราแบบพ้นกับจากสิ่งไม่ดีเสมอ มีอะไรที่มาช่วยเราเสมอ แต่แบบอันนี้คือแบบได้สัมผัสด้วยตัวเองค่ะ